สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ จะเป็นเลือดไก่มะเขือเปราะ แล้วก็เนื้อไก่สับแล้วนะคะ นี่จะเป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ ซื้อนะ วันนี้ก็จะใช้น้ำพริกแกงซองนะคะ แล้วก็จะมีกะทิขวด น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็จะมีใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดนะ ยังไม่ได้ไปเก็บมานะคะ อยู่ต้นหน้าบ้านเนี่ย เพราะว่าเขาใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เรามาเริ่มทำแกงกันเลยค่ะ ใส่หัวกะทิกันก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้เขาแตกมันนิดนึงนะคะ กะทิเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกมันแล้ว เอาน้ำพริกแกงใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำพริกแกงนี่เป็นน้ำพริกแกงซื้อนะคะ น้ำพริกแกงซื้อนี่เขาจะเนียนละเอียดมากเลยนะคะเนี่ย แต่ก็ว่าไม่หอมนะคะ จะใส่น้ำพริกแกงแดงที่ตำเองนะคะ ลงไปผสมนิดนึง ตอนนี้ลดไฟลงนะคะ ไฟแรง ขอบหม้อเริ่มไหม้แล้ว นี่ พอใส่น้ำพริกแกงแดงลงไปเริ่มหอมกลิ่นละ เพราะว่าน้ำพริกเราตำเองเราจะใส่เครื่องเยอะนะคะ จะเน้นเครื่องก็จะหอม จะเติมกะปินิดนึงนะคะ พอรู้สึกว่าน้ำแห้งนะคะ กะทิเขาแห้งเราก็จะเติมกะหัวกะทิลงไปเพิ่มนะคะ เขาจะได้ไม่ไหม้นะคะ ผัดให้หอมๆนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะเอาไก่ที่เราสับไว้นะคะ ลงไปเลย เราก็จะผัดไก่ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ พอไก่เขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไปเราก็จะ นี่นะคะ คนขอบขอบคนขอบขอบที่เขาเกรียมเมื่อกี้นะคะ คนลงไม่ให้เขาไหม้ต่อนะคะ เราก็เติมน้ำเท่าที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดสักพักนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ เราก็เคี่ยวเขาไปสักพักแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาใส่เลือดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลือดไก่นะคะ เลือดนี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามแต่สะดวกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้เขาเคี่ยวไปอีกสักพักนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกทีนะคะ ใส่น้ำพริกแกงแดง เยอะไปนิดนึงนะคะ สีก็เลยออกแดง ถ้าไม่ใส่ก็จะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าน้ำพริกซื้อมาบอกตรงเลยว่าไม่ได้เรื่องเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่มะเขือกันนะคะ ก่อนจะปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมนิดนึงนะคะ ว่าน้ำพริกแกงเขาจะเค็มไหม ไม่เค็มนะคะ มา มาปรุงรสกันเลยค่ะ จะใส่น้ำปลานะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ จะใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่พริกเลยนะคะ อันนี้เป็นพริกจินดาแดงนะคะ ไม่มีพริกชี้ฟ้านะคะ ถ้าใครมีพริกชี้ฟ้าก็ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ ก็มีอันไหนก็ใส่อันนั้นนะคะ ก็จะเป็นใบมะกรูด นี่ก็จะเป็นหัวกะทิที่เหลืออยู่นะคะ เติมไปให้น้ำแกงเข้มข้นนะคะ เราก็จะให้เขาเดือดสักพักนะคะ พอเราเติมหัวกะทิลงไปสักพักนะคะ เนี่ย เขาก็เดือด เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ใบโหระพา ตบท้ายนะคะ ใส่ใบโหระพาแล้วเราก็จะคนให้เขาจมน้ำนะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ แกง เขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ